บรรยากาศยามเย็นบ้านเสียก่อน อ้าวเก็บข้าวเก็บของไปแล้วหนึ่งคนนะ เพิ่งอยู่ด้วยกัน3 วัน อะไรอ่ะ
หืม
อันนี้เบาะอะไร
เบาะรถ
เหรอ โอ้เสียตองเดินทางนะครับ กับรถคู่ใจ ปาดของเต็มคันรถเลย มีอะไรบ้างเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
หือ
ที่นอนบ่
เออผ้าห่มหมอน
โอ้ยคุณนอนรถคุณไม่ร้อนเหรอ
ฮะ
คุณนอนในรถคุณไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนต้องประหยัดนอนในรถ
เหรอ
ใช่
นอนตามศาลาข้างทางนี่เหรอ
นอนตามปั๊ม
ตามปั๊ม
ใช่
เพื่อความประหยัดนี่นะ
ใช่
เอาเปิดนี่นอนนี่เหรอ
ฮะ
เปิดนอนท้ายรถนี่เหรอ
นอนนี้
เหรอ ปาดปิดคุณสู้เนาะ
มีหมอนมีผ้าห่มพร้อม
เหรอ
ใช่
นอนในรถเลยแอร์ก็ไม่เย็น
แอร์ก็ไม่เย็น
นอนแบบ
ถ้ากลางคืนมันก็ไม่ค่อยร้อนไงมันก็นอนได้
เหรอ
ใช่
น้ำอาบที่ไหนอ่ะปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน น้ำเออส่วนมากนอนปั๊มไหนนี่ปั๊มเขียวเหรอ
น้ำเหรอ ปั๊มปตท
ทำไมไม่นอนปั๊มเขียวปั๊มเขียวมีที่อาบน้ำ
ฮะ
ปั๊มเขียวมีที่อาบน้ำ
ปั๊มเขียวไหน ปั๊ม
เออก็ปั๊มเขียวไง
บางหรือว่า
พี
พีเหรอ
เออมีที่อาบน้ำ
อ๋อปั๊มพีเหรอ
เออมีที่อาบน้ำมีที่อะไรแล้วก็นอนได้เลย
เออทีหลังจะได้ไปอาบน้ำตรงนั้นได้
เออ
ก็โอเคนะ
ผมก็ เออ
นี่เพิ่งรู้ว่ามันมีที่อาบน้ำ
ไม่ที่อาบน้ำแต่ก่อนผมออกต่างจังหวัดผมวิ่งเดินสายสมัยก่อนตอนที่ผมมีรถกระบะ
เหรอ
ผมก็นอนนะนอนตามปั๊ม
อ๋อโอเคโอเค
เออนอน
รู้แล้วทีนี้
เออแต่ว่าเวลานอนผมสตาร์ทเครื่องนอน
เหรอ
มันนอน
ไม่สตาร์ทเปลืองน้ำมัน
เออ อันนี้แอร์ทำมาเนาะ
ทำมาเรียบร้อยแล้วครับ 3,800
โอ้ คันนี้ใช้คุ้มมากเลยอะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนคันใหม่
น่าจะไม่เปลี่ยนนะ
เหรอ
น่าจะมีเซลล์ใหม่มาถึงจะเซลล์ออกคันใหม่ให้เขา
เออใจหายเลยอะ จะออกเดินทางนะครับเสียตอง เพิ่งอยู่ด้วยกันวันสองวันเอง จะไปจังหวัดไหนเนี่ย
อ๋อไป อ่า อำนาจเจริญ
ไปอำนาจเจริญ
ยโส
ยโส
แล้วก็ อุบล
อุบล
ครับ
เออเพิ่งอยู่ด้วยกัน3 วัน
ไป สามสี่จังหวัดอุบลแล้วก็น่าจะสุรินทร์ศรีสะเกษด้วย
อ๋อตีเข้าศรีสะเกษสุรินทร์
ใช่ใช่ใช่ครับ
อุบล อ๋อนี่เหรอกันชนที่ว่าไปเปลี่ยนมากับผมเนี่ย
ใช่
นี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วโอเคเราเปลี่ยนมา
โอเคอยู่แต่ว่าดูรอยดิ
ไหน ก็คุณไม่ทำสีอ่ะไม่ซื้อของใหม่ใส่เลย
รอยเจาะ ใช่
ราคาเท่าๆกัน
น่าจะมีของใหม่ดูรอยเยอะ
อืม
ทีนี้ประกันก็ไอ้นี่ไม่ได้
แล้วไปบอกประกันยัง
บอกไม่ได้
เหรอ
เพราะว่ามันมีรอยยังไงมาถ่ายรูปเขาก็จะไอ้นี่เหมือนเดิม
นะ
ต้องเอาแบบไม่มีรอยเลยมาติดแล้วเขาถึงจะแก้
อ๋อ งั้นการที่เขาก็ไม่รับเคลมแล้วถ้าเกิด
ไม่รับเคลมถ้ามาเจออย่างนี้ใช่
อะไรต่าง แต่ว่าประกันก็ยังประกันชั้นหนึ่งอยู่
ชั้นหนึ่งอยู่
ก็ดีอ่ะมีประกันชั้นหนึ่งอยู่
ใช่
เอ้าทำไมอันนี้หลุดออกไปหมดแล้ว
อ๋อมันชนแล้วก็ชนหมาแล้วก็กระเด็นออกเลย
อ๋อหายทั้งสองข้างเลย
ใช่อยู่หลังท้ายรถ
อ๋อยังไม่ได้ติดนะ
ใช่
โอ้ไปแล้ว มาบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ
เสียตอกออกเดินทางนะครับหลังจากอยู่ด้วยกัน3 วัน